ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานค่ะเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมอาสาพระราชทานเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหา มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรขออภัยค่ะ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ซึ่งวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ทั่วประเทศ สิบเอ็ด พื้นที่นะคะ เพิ่นก็สิมีการเชิญถุงพระราชทานให้แก่ประชาชนผู้พิการและก็ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน ทั้งในกรุงเทพมหามหานครและก็ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมอาสาอื่นๆอีกหลากหลายนะคะบ่ว่าสิเป็นกิจกรรมต่างๆที่มีการเชิญถุงพระราชทานให้แก่ประชาชนผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน มีการมอบอาหารพระราชทาน นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ตรวจสุขภาพเบื้องต้น และก็มอบยาสามัญประจำบ้าน ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า บริการตัดผม ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และก็ซ่อมบำรุงจักรยานยนต์นำนะคะ